สวัสดีค่ะ วันนี้คุณยายมีอะไรดีๆจะมาเล่าให้ฟังนะคะ เกี่ยวกับอาหารการกินค่ะ เอ่อ เมื่อวานนี้คุณยายไปซื้อปาท่องโก๋มาถุงหนึ่ง มันยังอยู่ในห่ออยู่นะคะ ทีนี้คุณยายก็ กินไปเมื่อวานนี้รู้สึกว่าจะประมาณสามชิ้นนะคะ กับน้ำเต้าหู้ พอตอนเช้ามา คุณยายก็เลยเอาปาท่องโก๋นี้ เวฟนะคะ <coughs> พอเวฟเสร็จ ลักษณะของปาท่องโก๋เมื่อวานเนี่ยมันจะกรอบนะคะ ผิวเรียบกรอบ ความกรอบของเขานี่ทำให้มองไม่เห็นสิ่งหนึ่งนะคะ คุณยายจะเอาให้ดู คุณยายจะมาเห็นสิ่งนั้นตอนเช้า หลังจากที่เวฟแล้ว คุณยายสังเกตเห็นว่า ผิวปาท่องโก๋นะคะ เขาจะเต็มไปด้วยน้ำมันเลยค่ะ น่ากลัวมาก ซึ่งบางทีคุณยายนี่ซื้อมานะคะ คุณยายก็ กินหมดเลยนะคะ เพราะชอบมาก คุณยายก็เลยมาได้ข้อคิดว่า ทำไมกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย เขา ไม่แนะนำให้กิน ของ สี่ห้าสิ่งนะคะ อย่างเช่นพวกฮอทดอก แล้วก็ เอ่อ กล้วยแขกนะคะ กล้วยทอด แล้วก็สิ่งหนึ่งนะคะ ที่ติด รายการไปด้วยก็คือปาท่องโก๋นะคะ ยายก็เคยคิดว่า เอ๊ะ ปาท่องโก๋นี่ ถ้าเราไปดูที่ตลาด เราเห็นน้ำมันมันใหม่นะคะ เวลาเขาทอดน้ำมัน ใหม่นี่มันจะใส มันจะใสไม่ดำเนี่ย คุณยายก็ชอบซื้อ คุณยายก็เลยคิดว่าความหมายที่เขามาตักเตือนเราเนี่ย เพราะว่าน้ำมันมันไหม้ คุณยายก็หลีกเลี่ยง วันไหนที่เขามีน้ำมันเก่าๆ คุณยายก็จะไม่ซื้อ อย่างอันนี้ใหม่เลยค่ะ เมื่อวานนี้ ทีนี้พอคุณยายไปเวฟ มันก็จะเกิดความนุ่มขึ้นใช่ไหมคะ การเวฟนี้มันเป็นความร้อน มันจะไล่น้ำมันออกมา ผิวนี้มันจะมีความนุ่มขึ้นนะคะ ทีนี้สิ่งที่ยายเห็นเนี่ย น้ำมันนี้มันจะเยิ้มเลยค่ะ เมื่อเมื่อเช้าเนี่ยมันนิ่มนะคะ คุณยาย เอามาบีบนะคะ คือมันบีบได้เลยค่ะ เพราะมันนิ่มมากเนี่ย พอคุณยายบีบนะคะ น้ำมันก็ไหลออกมานะคะ น้ำมันเยอะมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ ติดนิ้วเลย คุณยายก็เลยเอามาบีบนะคะ แต่อันนี้มันมันสายแล้วมันก็เริ่มแข็งขึ้นแล้วนะคะ แข็งตัวขึ้น เอ่ คุณยายก็เอามา บีบอย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะ น้ำมันออกมาเยอะมากเลย นี่นะคะ ลูกเช้านี้นี่หยดออกมา โอ้โห เป็นหยด เห็นไหมคะ เนี่ยขนาดชิ้นเล็กๆนะคะ เดี๋ยว ให้ดูนิ้วนี้นะคะ ดูนิ้วนี้ค่ะ เห็นไหมคะ น้ำมันไหลมาที่ปลายนิ้วเลยค่ะ เห็นไหมคะ น้ำมัน น้ำมันเยอะมาก น้ำมันเยอะจริงๆค่ะ ไหลเมื่อเช้านี้แค่ชิ้นเดียวนี่หยดติ๋งๆประมาณ สามสี่ หยดเลยค่ะ นะ ขนาดบีบไม่แรงนะคะ น้ำมันก็จะเยิ้มออกมา แต่อันนี้มันแข็งแล้วค่ะ มันจะดูดน้ำมันเข้าไปในเนื้อแล้ว ทีนี้ถ้าเราเวฟใหม่ๆเนี่ย ความร้อนมันจะ เขาเรียกว่ามันจะบีบน้ำมันออกมา มันจะเยิ้มไปด้วยน้ำมันเลยค่ะ ก็คือ เอ่อ เขาเรียกว่า คือเหมือนกับว่ามัน เอ่อ มันซึมซับอย่างมองเห็นนะคะ ซึมซับจนมองเห็น เห็นไหมคะ น้ำมันไหลลงมาตามนิ้วเลยค่ะ เยอะมาก <coughs> นี่แหละ ทำไมกระทรวงสาธารณสุขหรือวงการแพทย์คุณหมอ เขาจะไม่แนะนำให้กินปาท่องโก๋ นานๆครั้งกินได้นะคะ แต่ว่าถ้าจะกินประจำทุกวันทุกวันเนี่ย เป็นการสะสมไขมันในร่างกายนะคะ อันนี้คุณยายเพิ่งจะมารู้ว่าน้ำมันมันไม่ใช่น้อยๆ แล้วทีนี้ถ้าบางทีนี่บางเจ้านะคะ น้ำมันสีดำเนี่ย บางเจ้านี้แอบไปทอดที่บ้าน กะละมัง เอ้ย กระทะใหญ่ๆนี่นะคะ กระทะรุ่นประมาณเกือบหนึ่งเมตรเนี่ย หน้าปากกว้างเนี่ย เขาจะไม่เอากระทะ อันนั้นน่ะ ที่ใส่น้ำมันไว้บ้านเนี่ย เขาจะไม่เอากระทะมา เขาจะทอดปาท่องโก๋ที่บ้านส่วนหนึ่งนะคะ แล้วก็ใส่กระสอบใส่เข่งใส่อะไรมาที่ตลาดเช้าเนี่ย เราไม่เห็นน้ำมันเขานะคะ แต่น้ำมันที่ตลาดเขาก็จะเอาน้ำมันที่ยังไม่ดำเท่าไหร่ แต่ก็ดำนะคะ ทอดปาท่องโก๋เนี่ย ทุกเจ้าจะสังเกตเห็นว่าน้ำมันดำค่ะ ทีนี้ยิ่งอยู่บ้านนี้ยิ่งดำ ทีนี้เวลาสังเกตให้สังเกตอย่างไรคะ คำว่าน้ำมันดำจน จนมันเป็นพิษนะนะคะ มีคาร์บอนไดออกไซด์มีอะไรอยู่ในนั้นปนอยู่ในน้ำมันเนี่ย ลองซื้อปาท่องโก๋นะคะ แล้วก็ เอามาดมดูนะคะ อันนี้ก็น้ำมันก็รู้สึกว่าจะเก่าอยู่นะคะ ถ้าขนาดคุณยายดูปาท่องโก๋ว่ามัน มันสีเหลือง สีเหลืองค่อนข้างจะเป็นเหลืองทองนะคะ แต่ว่า เวลามาดมเนี่ย คุณยายก็เลยรู้เลยว่าน้ำมันนั้นเป็นน้ำมันที่เขาทำสะอาด เอาน้ำมันเก่าที่ดำๆเนี่ยมาทำสะอาดแล้วก็มาทอดใหม่ สิ่งที่มันไม่ออกไปก็คืออะไรคะ ก็คือสิ่งที่มันเป็น น้ำมันที่ไหม้ ความไหม้ ความไหม้ของ อาหารที่เขาเอาลงไปทอดเนี่ย อย่างเช่นพวกแป้งเนี่ย พอมันไหม้ กากของสิ่งที่ไหม้เนี่ยมันจะนอนก้น เขาก็จะเอาน้ำมันที่มันใสๆข้างบนเนี่ย ลิน นะคะ ใส่ พวกหม้อแล้วก็เอาไว้ทอดต่อ แต่สิ่งที่มันยังอยู่ในน้ำมันน่ะก็คือความไหม้นะคะ แม้ว่ามันจะใส นะ บางคนก็ตอกไข่เทลงไปเลย การทำให้น้ำมันใสนี่ไม่ยาก ตีไข่ สมมติว่าน้ำมันที่เรากรองเอาเศษทิ้งแล้วเนี่ย มันยัง มันยังดำอยู่ครั้งแรกเนี่ย เขาก็จะตอกไข่สักประมาณยี่สิบฟองนะคะ มันก็คุ้มค่านะคะ ใส่กะละมังเสร็จแล้วพอน้ำมันร้อนก็จะเอาไข่เทลงไปนะคะ ในน้ำมัน มันก็จะฟูแล้วไข่นี้ล่ะก็จะดูดเอาความดำออกมา น้ำมันก็จะใสขึ้น แล้วก็เอามาทอด สิ่งที่มันยังอยู่ในน้ำมันเนี่ย มันยังไม่ออกก็คือ ความไหม้ กลิ่น กลิ่นนี่ยังมีนะคะ ลองเอาอาหารที่เราซื้อเนี่ย บางทีมันเราไม่เห็นน้ำมันหรอกเขาทอดมาจากบ้านเนี่ย เราก็หยิบแล้วก็มาดม กลิ่นแบบกลิ่นไหม้น่ะ ที่มันเป็นอันตรายทำให้เกิดมะเร็งเนี่ย มันจะเหม็นฉุน พอดมเข้าจมูกเนี่ย มันจะฉุนมากเลยค่ะ มันจะเป็นกลิ่นไหม้ โอ้โห ไหม้ไม่รู้ว่ากี่ไหม้นะคะ ดมดูแล้วมันรู้สึกว่าโอ้ตายเลย เอ่อ ถ้าเรากินแล้วเราไม่ได้ดมดูเนี่ย เราจะไม่รู้สึกนะคะ มันก็จะอร่อยเหมือนเดิม ทีนี้คุณยายก็เลยเห็นก็เลยเป็นห่วงนะคะว่า กินปาท่องโก๋เนี่ย น้ำมันเยอะมาก นะ แล้วทีนี้ถ้าพวกที่ทอดมาจากบ้านเนี่ย เขาจะเอาน้ำมันเก่าทั้งนั้นเลยค่ะ เขาไม่มาทอดให้เราเห็นนะคะ เพราะว่าน้ำมันนั้นมันดำมากอยู่ที่บ้าน ดำแค่ไหนเขาก็ทอด นะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้เป็นห่วงสุขภาพของผู้บริโภค นะคะ พวกเรานี่คือคนกิน แต่เขาคือคนขาย พ่อค้าเขาก็ต้องหวังกำไรอยู่แล้ว แต่ว่าเขาไม่คำนึงถึงสุขภาพของเราเท่าไหร่นะคะ คุณยายก็เลยเมื่อเช้านี้เห็นน้ำมันเยอะนะคะ ในปาท่องโก๋เนี่ย โอ้โห คุณยายก็ไม่เคยดูเนาะ เมื่อก่อนก็คือ บางทีก็เอาไปตากแดดให้มันกรอบคืน แต่ว่าเมื่อเช้าคุณยายเอาไป เวฟ พอเวฟครั้งแรกมันก็ยุบลงใช่ไหมคะ เพราะว่ามันมีน้ำมันอยู่ในนั้นไง มันเลยทำให้ปาท่องโก๋นี่นุ่ม แล้วก็ยุบลง พอมันยุบลงนี้แหละ มันมองเห็นน้ำมันเคลือบ ในปาท่องโก๋เนี่ย คือมันอิ่มน้ำมันอ่ะ มันดูดน้ำมันเอาไว้เนี่ย คือมันอะไรที่มันอิ่มตัวด้วยน้ำมันเนี่ย มันมองเห็นได้ชัดว่ามันเป็นน้ำ เออ เป็นน้ำ แล้วคุณยายก็มาบีบดูอย่างเงี้ย มันเยิ้มเลยค่ะ มันเยิ้มไหลออกมาเป็นหยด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  เห็นแล้วน่ากลัวมากเลยค่ะ นะคะ เวลาทานปาท่องโก๋ อย่าทานมาก แล้วอย่าทานติดกันนะคะ เขาก็บอกไว้ว่ามีอะไรบ้างนะคะ วงการแพทย์เขาก็บอกว่า สิ่งที่ไม่ควรจะ กินนะคะ หลีกเลี่ยงได้ก็คือหลีกเลี่ยง ก็คือปาท่องโก๋แล้วก็กล้วยทอด เออ มันก็อร่อยค่ะ กล้วยทอดนี้เราดูในถาดกล้วยเนี่ยมันก็จะเหลืองทองแบบนี้ค่ะ แต่น้ำมันที่เขาทอดไงคะ เออ น้ำมันนั้น มันจะเป็น พวกสารที่มันก่อมะเร็งเนี่ย เต็มอยู่ในน้ำมันดำนะคะ เสร็จแล้วเวลาเอาแป้งลงไปทอด แป้ง แป้งนั้นก็จะดูดเอาน้ำมันเข้าไปใน อาหารที่เราทอด เออ ทีนี้อาหารเวลาทอดเนี่ยมันก็จะกรอบใช่ไหมคะ ผิวเขาก็จะเนียน ผิวก็จะเรียบ เราก็มองไม่เห็นน้ำมันค่ะ เออ เพราะว่ามัน มันเขาเรียกว่ามันกรอบแข็งไงคะ ผิวอ่ะ เขาเรียกว่า อ่า อะไรนะ กรอบนอกนุ่มในเนี่ย คำว่ากรอบนี่น้ำมันมันก็จะซ่อนตัวอยู่ผิวนั่นแหละค่ะ ซ่อนตัวอยู่ที่ ที่ผิว แต่ความกรอบของเขาเนี่ยมันทำให้ไม่เห็นความชื้นนะคะ ไม่เห็นความอิ่ม ตัวของน้ำมันอยู่ในนั้น เพราะฉะนั้นลองดูนะคะ ลองเอา ปาท่องโก๋ไปเวฟนะคะ หรืออาจจะไปถ้านึ่งก็อย่านึ่งนานให้มันไหล น้ำมันมันจะไหลออก ก็ลองนึ่งสักพอประมาณมันยุบตัวเสร็จแล้วเอาลองเอามาบีบน้ำมันนะคะ ได้เยอะมากเลยค่ะ อันนี้ก็เอามา ให้เพื่อนๆได้มีความรู้ เกี่ยวกับสิ่งที่เรารับประทานในชีวิตประจำวันนะคะ ทำไมคนในปัจจุบันนี้จึงเจ็บป่วย แล้วก็เสียชีวิตเร็ว แล้วโรคหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นโรคฮิตในปัจจุบันนี้ก็คือโรคมะเร็ง โรคมะเร็งไม่ได้เกิดจากอะไร เกิดจากอาหาร เป็นส่วนใหญ่นะคะ เป็น เป็นอาหารนี่เป็นเขาเรียกว่าเป็นสาเหตุ นะคะ เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ร่างกายของเราเนี่ย มีมะเร็งเกิดขึ้น นะคะ อาหาร เอ่อ ที่ก่อมะเร็งเขาก็บอกเอาไว้แล้วก็คือ ประเภทพวกฮอทดอกพวกไส้กรอกฝรั่ง อันนั้นทำไมมันจึงก่อมะเร็ง เพราะว่าเวลาสมมุติว่าพวกเนื้อพวกหมูเนี่ย เวลาถูกหมักเอาไว้นี่นะคะ ด้วยผงหมักผงอะไรก็ตามเนี่ย มันจะเกิดสารชนิดหนึ่งขึ้นมา สารนั้นแหละคุณยายก็จำไม่ได้ แต่คุณยายดูบ่อยค่ะ สารนั้นแหละเป็นสารก่อมะเร็งโดยตรงเลยค่ะ ในไส้กรอกหมูแฮม พวกที่ย่างรมควันน่ะ พวกเอ่อฮอทดอก พวกอาหารฝรั่งนะคะ อันนั้นเขา คือแนะนำว่าไม่ทานได้ดีที่สุด ส่วนอาหารไทยก็มีปาท่องโก๋ แล้วก็กล้วยทอด กล้วยแขก นะ รวมไปถึงอาหารทอดต่างๆนะคะ ทอดแล้วรู้สึกว่าผิวมันกรอบนะคะ พวกทอดแบบขายเยอะๆ ไม่ใช่แม่ค้าขายน้อยๆกระทะเล็กๆ เปลี่ยนน้ำมัน พวกทอดนี้จะทอดขายเป็น เขาเรียกว่าเป็นทีละสิบยี่สิบกิโลของแป้งเลย พวกนี้เขาก็จะเขาเรียกว่า เอ่อประหยัดน้ำมันนะคะเอ่อเพื่อให้ต้นทุนมันต่ำลงนะคุณยายก็มาพูดให้พวกเราฟังนะคะ ได้ความรู้อะไรที่มันดีๆ ต่อสุขภาพคุณยายก็เอามาแนะนำนะคะ อันนี้ขอให้ทุกคนใครชอบก็กดไลค์ให้คุณยายด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ คุณยายมีอะไรดีๆ จะมาเล่าให้ฟังอีกนะคะ สวัสดีค่ะ